สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับรายการเลขเด็ดวันนี้ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เลขเด็ดวันนี้รวมตัวเลขดังหรือหวยดังออกมาคำนวณเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะ ทางช่องไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันออนไลน์ทุกชนิด เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูคลิปสถิติเลขท้ายสองตัวออกวันอาทิตย์ย้อนหลังสิบปีค่ะผลวิเคราะห์ของการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลสิบปีนับตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่จนถึงงวดปัจจุบันค่ะสถิติทั้งหมดออกไปแล้ววันอาทิตย์ทั้งหมดสามสิบแปดงวด เรามาดูแผนภูมิตัวเลขเลขท้ายสองตัวที่ออกเดี่ยวเป็นจำนวนครั้งกันดีกว่าค่ะว่าตัวเลขไหนมีจำนวนกี่ครั้งและจำนวนใดที่ออกเลขมากที่สุด เรามาดูตารางแผนภาพเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าค่ะเลขศูนย์ออกสิบเอ็ดครั้ง เลขหนึ่งออกหกครั้งเลขสองออกเก้าครั้งเลขสามออกสี่ครั้งเลขสี่ออกเจ็ดครั้งเลขห้าออกเจ็ดครั้งเลขหกออกสี่ครั้งเลขเจ็ดออกเจ็ดครั้ง เลขแปดออกสิบเอ็ดครั้งแล้วก็ตัวสุดท้ายเลขเก้าออกสิบครั้งค่ะ จากตารางแผนภาพที่เพื่อนๆได้เห็นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดลำดับให้ดีกว่า หนึ่งถึงสาม ว่ามีเลขอะไรบ้างที่อยู่ในอันดับค่ะ เรามาดูการจัดลำดับเลขท้ายสองตัวที่ออกมากที่สุดดีกว่าค่ะลำดับที่หนึ่ง เลขศูนย์กับเลขแปดออกสิบเอ็ดครั้ง ลำดับที่สองเลขเก้าออกสิบครั้งลำดับที่สามเลขสองออกเก้าครั้งค่ะ เรามาดูเลขท้ายสองตัวออกวันอาทิตย์แบ่งตามตัวเลขออกเป็นจำนวนครั้งกันก่อนดีกว่าค่ะเริ่มแรกที่ออกหนึ่งครั้งมีเลขอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปด เก้า สี่ ตัวเลขที่ออกสองครั้งมี หนึ่ง แปด หก เก้า แปด สาม เก้า แปด ตัวเลขที่ออกถึงสามครั้งมีแค่ตัวเดียวค่ะคือ สี่ศูนย์ และตัวสุดท้ายที่ออกถึงสี่ครั้งเช่นกันมีตัวเดียวเหมือนกันค่ะคือเลข เจ็ดเก้า ได้สองตัวล่างไปแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเลขเด็ดวันนี้ถูกใจหรือตรงใจกันบ้างหรือเปล่าคะถ้าหากถูกใจหรือตรงใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอฝากสำนวนจีนที่ว่านับหนึ่งถึงห้าหรือนับหนึ่งถึงสิบก็ครบหมดไม่ตกหล่นแม้แต่ตัวเดียวหมายถึงการอธิบายอย่างละเอียด ขอให้โชคดีมีโชคลาภจากเลขนำโชคนะคะขอบคุณค่ะ